สวัสดีครับ กลับมาพบกับพอดแคสต์ภูมิแพ้ก็แพ้เรานะครับ ใน episode ที่ 9 แล้วนะครับ วันนี้แหมตัวเลขดีด้วยนะครับ กับพี่หมอคนเดิมสุดสวยของเรานะครับ ต้องย้ำคำว่าสวยตลอดเวลา
อ๋อไม่
เพราะว่าสวยตลอดเวลาเลยนะครับ
<laughs>
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อุ๊ย วันนี้ต้องบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับคุณพี่หมอแอนด้วยเพราะได้จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับศาสตราจารย์ดร.อรพันธ์โภชนุกูลปรบมือนะฮะ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหทั้งสวย
<laughs> ไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ <laughs>
ไม่มีทั้งสวยทั้งเก่งนะฮะ ว่าวันนี้ก็พี่แอนก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับ เรื่องภูมิแพ้เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันนี้ก็ <coughs> เข้าหน้าหนาวนะฮะแล้วก็อากาศก็เย็นสบาย
ค่ะ
คนก็จะชอบไปเดินออกกำลังกายเพราะมันไม่ร้อนไงใช่ไหมพี่แอน
อืม ใช่ค่ะ
คราวนี้ก็เลยมี คำถามจากทางบ้านนะฮะ ก็ถามมาอยากให้เราพูดคุย
ค่ะ
episode นี้เรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้และการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะฮะว่า คนเป็นภูมิแพ้เนี่ยออกกำลังกายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคราวนี้เราก็จะมีคำถามประมาณสัก
ค่ะค่ะ
3-4 ข้อนะฮะมีคำถามคาใจข้อหนึ่งซึ่งทุกคนอยากทราบมากเลยก็คือการว่ายน้ำนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนว่าอันดับแรกเลยนะฮะ โรคภูมิแพ้เนี่ยครับพี่หมอแอน ภูมิแพ้นี่ออกคนเป็นภูมิแพ้นี่ออกกำลังกายได้ไหม
ค่ะจริงๆเนี่ยหลายคนก็มักจะสงสัยว่าเออเป็นภูมิแพ้นี่ออกกำลังกายหายได้หรือเปล่านะคะแล้วก็บางคนถ้าเป็นหอบหืดเนี่ยก็ออกกำลังกายเนี่ยยิ่งหอบเราห้ามคนไข้ออกกำลังกายดีไหมอะไรเงี้ยจริงๆเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมถึงออกกำลังกายยังไงนะคะเทคนิคคือสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยอ้อลืมไปเต่าถามว่าอะไร
ถามว่า โรคภูมิแพ้ออกกำลังกายได้ไหมอ่ะ
<laughs> พูดเล่นค่ะนะคะก็คือจริงๆอ่ะคนเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยออกกำลังกายได้ค่ะอาจารย์เต๋าแต่ว่ามันก็จะต้องมีเทคนิคโดยเฉพาะถ้าช่วงที่โรคกำเริบอยู่นะคะอย่างเช่นว่า ช่วงนี้ถ้ามี PM 2.5 การออกกำลังกายถ้าเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจอ่ะก็ต้องเลี่ยงนิดนึงเพราะว่าถ้ามีออกกำลังกายกลางแจ้งถ้าดัชนีคุณภาพอากาศมีฝุ่นละอองเยอะเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้ภูมิแพ้ทางเดินหายใจกำเริบได้มันก็ต้องมีเทคนิคแบบนึงนะคะหรือไม่ถ้าคนเป็นหอบหืดเนี่ยถ้าออกกำลังกายแล้วยิ่งหอบอ่ะเขาก็ให้ออกได้นะคะอาจารย์เต๋าแต่ว่าอาจจะต้องให้ยารักษาหอบหืดก่อนซึ่งเดี๋ยวพี่จะลงรายละเอียดอีกทีนึงงั้นจริงถามว่าออกได้ไหมออกได้แต่เราก็ต้องเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับภูมิแพ้แต่ละชนิดแล้วก็ต้องออกเทคนิคให้ถูกต้องรวมถึงอาจจะต้องมีการพ่นยาก่อนออกกำลังกายด้วยถ้าคนเป็นหอบหืดนะคะ
คือคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยเราจะไปออกกำลังกายเลยหนักๆไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะถ้าสมมุติหอบหืดมันจะมีประเภทควบคุมอาการได้กับไม่ได้ควบคุมได้คือไม่หอบเลย แต่ต้องใช้ยาทุกวันนะคะอันนี้ก็สามารถออกกำลังกายได้ปกติเราอาจจะต้องสังเกตว่าเวลาออกกำลังกายแล้วมีเหนื่อยไหมเหนื่อยเยอะกว่าปกติไหมวิธีการคือส่วนใหญ่พวกนี้จะเกิดขึ้นหลังจากออกกำลังกายไปสัก10นาทีอะค่ะออกไปปุ๊บก็จะมีไอเหนื่อยหายใจดัง วีดแล้วก็ต้องหยุดออกกำลังกายคือออกได้น้อยคนอื่นอย่างนี้แสดงว่ามีอาการหอบจากออกกำลังกายหรือที่เขาเรียกว่า exercise induced asthma ถ้าเป็นภาวะนี้เขาก็บอกว่าต้องพ่นยาขยายหลอดลมหรือฉุกเฉินก่อนออกกำลังกาย 15 นาที แล้วก็ไปออกได้ปกติ
อืม
รวมถึงเราอาจจะต้องปรับยาหอบหืดเพิ่มขึ้นเพื่อให้คุมอาการได้ดีขึ้น เพราะการที่มีหอบจากออกกำลังกายถือว่าโรคคุมไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไข้ที่แบบมีอาการหอบเยอะๆอ่ะ การไปออกกำลังกายเนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาโรคหอบที่จากเป็นเยอะให้เป็นน้อยก่อนด้วยการใช้ยารักษาโรคเขาเรียกว่ายาควบคุมอาการค่ะ แล้วก็ต้องพ่นยาฉุกเฉินก่อนออกกำลังกายทุกครั้ง แล้วก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่า warm up cool down ก็คือคนเป็นหอบหืด ถ้าโรคคุมอาการไม่ดีเนี่ยอย่าออกหนักเกิน ไม่ใช่แบบโอ้โหเตะบอลเล่นบาสเล่นเทนนิสทีเดียวหนักๆโหดๆนะคะงั้นเราจะต้องออกแบบช้าๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น แล้วก็มีช่วงที่ผ่อน คือต้องมี warm up cool down ค่ะ อย่างเช่นออกช้าๆไปสัก 10-15 นาที หลังจากนั้นก็เพิ่มความเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงแล้วค่อย cool down ก็ได้นะคะ คือเบ็ดเสร็จก็คือต้องมี แล้วก็ถ้าคนหอบหืดออกกำลังกาย ช่วงที่มี PM 2.5 ก็ต้องระวังไม่ออกกำลังกายกลางแจ้ง เพราะว่าเดี๋ยวเจอฝุ่นกระตุ้นให้หอบได้ค่ะ
อืมเท่ากับคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยนะครับเราก็ออกกำลังกายเนี่ยมันก็ช่วยได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้สมรรถภาพปอดดีขึ้น
ดีขึ้น
ถ้าคนเป็นโรคหอบหืดเนี่ยออกกำลังกายเรื่อยๆสม่ำเสมอ สมรรถภาพปอดดีขึ้น ภาวะหลอดลมอักเสบลดลง มันก็จะลดการใช้ยาได้ เด็กๆบางคนพี่เคยเห็นที่รักษาไปอ่ะ
อืม
เป็นหอบหืดเนี่ยรักษาโรคแล้วคุมได้ พอออกกำลังกายเยอะๆ ก็หายได้โดยไม่ต้องใช้ยาเลย
อืมแสดงว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็ช่วยได้ในระดับที่สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะภูมิแพ้ทางเดินหายใจอย่างเช่นหอบหืดหรือแพ้อากาศนะคะ แต่การออกกำลังกายที่จะเห็นผลเนี่ยมันไม่ใช่ออกปุ๊บเห็นผลปั๊บนะคะอาจารย์เต๋าต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 2-3 เดือนไป คือต้องออกสม่ำเสมอค่ะ ก็คืออาทิตย์ละ 3-5 ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 30-45 นาที คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยแบบต้องพยายามออกให้ได้เป็นชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงอะ
อื
เอาบวกเวลากันงั้นถ้าเราทำสม่ำเสมอ
ม
เราก็จะทำให้อาการดีขึ้น แต่กว่าจะดีขึ้นก็ประมาณ 2 เดือนจะเห็นผลชัด
อืมเพราะแสดงว่าคนที่มีอาการหนักๆเนี่ยครับพี่แอนเราก็ต้องก่อนออกกำลังกายเนี่ยเราต้องใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการหอบหืดก่อน
ใช่ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
ไม่งั้นมันออกกำลังกายมันยิ่งเป็นการซ้ำให้มันหนักขึ้น
ใช่ค่ะแต่ถ้าคนไม่มีภาวะนี้ก็ไม่ต้องอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
อาจจะสังเกตตัวเองว่ามีไว้ด้วยการสังเกตว่าออกกำลังกายได้น้อยกว่าคนอื่นไหม
อืม
ออกแล้วเหนื่อยง่ายไอง่าย แสดงว่ามีอาการนี้ก็ต้องพ่นยาก่อนออกกำลังกาย
ครับทีนี้มันมีปัญหาหนึ่งครับพี่แอนตอนนี้หน้าหนาวเนี่ยเขาบอกฝุ่น PM 2.5 จะมาเยอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คราวนี้เวลาคนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยครับไอ้ตัว PM นี่ก็สร้างปัญหาอยู่ให้กับคนเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วทีนี้อยากถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะออกกำลังกายเราเป็นหอบหืดแล้วเราจะต้องการออกกำลังกายด้วยแล้วตอนที่มี
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
PM ด้วยเนี่ย
ค่ะ
เรามีวิธีในการออกกำลังกายยังไงไหมครับกลางแจ้งหรืออะไรยังไง
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็คือว่าจริงๆเนี่ยเอาหอบหืดกับแพ้อากาศพูดรวมๆกันเลยนะคะ เพราะ2โรคนี้พบร่วมกันได้ เพราะในหอบหืดจะมี 80% จะเป็นแพ้อากาศด้วย ทีนี้การออกกำลังกายเนี่ยกลางแจ้งอ่ะอาจจะต้องระวังนิดนึงก็ต้องเช็คสถานที่ที่เราจะออกว่าตอนนั้นน่ะค่าดัชนีคุณภาพอากาศเนี่ยไม่ได้เป็นสีส้มหรือสีแดง ต้องเป็นสีเหลืองหรือสีเขียว สีส้มก็คือว่ามีความเสี่ยง สีแดงคืออันตรายมากนะคะ ก็คือพยายามเลี่ยงเป็นออก ข้างในอาคารแทนที่จะออกกลางแจ้ง หรือไม่ถ้าคนแพ้ละอองเกสรเนี่ยช่วงหน้าหนาวละอองเกสรหญ้าเยอะ ก็จะต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางทุ่งหญ้าที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ 2ก็คือว่าช่วงอากาศอาจจะต้องใส่จริงๆเนี่ยคือการใส่หน้ากากก็จะช่วยป้องกันได้ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงค่ะออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างเช่นวิ่งหนักๆถ้าใส่หน้ากากมันทำให้หายใจไม่สะดวก
อา
พวกนี้ก็คือเป็นความเสี่ยง
อืม
ถ้าไม่งั้นก็อาจจะใช้แค่เป็นผ้าบัฟก็ได้ค่ะ อย่างน้อยก็กันได้และหน่อยหรือว่ากันละอองเกสรจากหญ้าหรือต้นไม้ได้หน่อยนึง
กันฝุ่นไว้หน่อย
แล้วก็ผ้าบัฟเนี่ยถ้าเกิดออกกำลังกายที่หนาวจัดมันก็จะช่วยได้ เพราะการออกกำลังกายเนี่ยต้องทำให้ร่างกายอบอุ่น เพราะการที่ออกกำลังกายที่อากาศเย็นๆกลางแจ้งอ่ะพวกนี้ก็ทำให้หายใจเอาอากาศที่เย็นและแห้งไป พวกนี้ก็กระตุ้นให้ทางเดินหายใจกำเริบ
อื
หอบกำเริบได้ มันก็ต้องแบบ
ม
หายใจผ่านผ้าที่อุ่นๆ ก็คืออาจจะเป็นผ้าบัฟเป็นผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ๆคลุมไว้หน่อยก็ได้ปิดโพรงจมูก แต่ไม่ต้องใส่หน้ากากที่รัดมากเดี๋ยวมันจะหายใจไม่สะดวกเวลาออกกำลังกาย
ใช่ไหมครับเพราะคนเป็นไม่จะมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องหายใจ
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วทำเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นไว้ เพราะบางคนแบบใส่แบบน้อยชิ้นไปออกกำลังกายที่กลางแจ้งที่มันอากาศเย็นๆพวกนี้ก็กระตุ้นให้ใช่ค่ะกำเริบได้เหมือนกันอย่างเช่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเย็นมากๆมันก็ขึ้นผื่นลมพิษได้เหมือนกัน
ภูมิแพ้ อืมเพราะงั้นเราก็ต้องถ้าออกกำลังกายกับมีฝุ่น PM เนี่ยก็ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ ใช่ไม่งั้นก็ออกข้างในอาคารดีกว่านะคะออกในฟิตเนสหรือออกในอาคารจะดีกว่าออกนอกอาคารหรือหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นเยอะๆค่ะ
อืม ครับทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับพี่แอนมีคำถามจากทางบ้านนะเขาบอกว่าคือเขาชอบว่ายน้ำคราวนี้เขาคงคือคงเป็นคนชอบว่ายน้ำทีนี้เขาก็ถามว่าสมมุติถ้าเขาเป็นภูมิแพ้เนี่ยครับการว่ายน้ำเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกับโรคภูมิแพ้บ้างไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะก็จะมีพวกคือเนื่องจากสระว่ายน้ำอะค่ะอาจารย์เต๋ามันจะมีทั้งคลอรีนกับสระเกลือไงซึ่งส่วนใหญ่สระเกลือก็จะมีคลอรีนผสมบ้างทีนี้ถ้าเป็นพวกที่ว่ายน้ำเยอะๆว่ายน้ำทุกวันบางคนก็แพ้คลอรีนได้อาจารย์เต๋าเพราะว่าคลอรีนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสารเคมีที่กระตุ้นให้ระคายเคืองทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้มีผลต่อตาก็คือทางเดินหายใจก็คืออาจจะมีแสบคันคออะไรได้นะคะหรือกระตุ้นให้แพ้อากาศกำเริบหรือไม่ก็คลอรีนก็กระตุ้นให้แสบตาคันตาแสบผิวหนังได้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมักจะเกิดในพวกที่ว่ายน้ำในสระคลอรีนแล้วก็เป็นสระที่เหมือนกับการระบายอากาศไม่ดีเป็นสระปิดไงงั้นคลอรีนมันก็จะขังอยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็เป็นพวกที่ว่ายน้ำถี่อย่างเช่นเป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือว่ายกับทุกวันระยะเวลาที่เราสัมผัสกับคลอรีนมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดภาวะนี้ได้ทีนี้สังเกตง่ายๆคือว่ายน้ำขึ้นจากสระปุ๊บก็จะมีอาการแสบตาคันคอแสบจมูกคัดจมูกพวกนี้ก็แสดงว่าอาจจะเกิดจากการแพ้คลอรีนได้วิธีจัดการก็คือว่า1จริงๆเนี่ยเขาก็จะมีใส่ที่อุดจมูกอะค่ะเขาเรียกว่านะคะก็คือที่หนีบจมูก
อืม อา เหมือนเอียบ ปิดจมูก
ใช่ค่ะเป็นคลิปหนีบจมูกมันก็ช่วยอย่างน้อยเวลาหายใจอะก็ไม่ให้ คลอรีนสัมผัสกับเยื่อบุจมูกมากจนเกินไปก็ใส่คลิปหนีบจมูกใช่ไหมคะแล้วก็ใส่แว่นหรืออาจจะเป็นใส่ชุดที่มันปกปิดหน่อยเพื่อไม่ให้คลอรีนสัมผัสกับผิวหนังโดยตรง ชุดว่ายน้ำที่มันเป็นเหมือน
อืม
bodysuit นะคะแล้วก็ระยะเวลาก็ไม่ควรจะอยู่ในสระนานขึ้นจากสระปุ๊บก็ต้องรีบอาบน้ำทันทีแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณรอบๆสระที่เหมือนกับสระปิดที่เหมือนมีคลอรีนอบอวลเยอะๆอะนะคะพวกนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ขึ้นจากสระอาจจะล้างจมูกช่วยด้วยน้ำเกลือหรือไม่ก็อาจจะพ่นจมูกป้องกันมันก็จะได้หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้คือใช้สระเกลือจะดีกว่า
อื ม อืมแสดงว่าไอ้การว่ายน้ำเนี่ยพี่หมอแอนมันก็จะมีปัญหาทั้งคนที่เป็นภูมิแพ้ในเกี่ยวกับผิวหนัง
กับทางเดินหายใจ
ทางหายใจเพราะหายใจก็คือดมกลิ่นสูดกลิ่นคลอรีนเข้าไปส่วนผิวหนังก็คือไปโดนน้ำคลอรีนน้ำที่มีคลอรีนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนแล้วก็การว่ายน้ำเนี่ยอาจารย์เต๋ามันดีมากสำหรับคนเป็นภูมิแพ้ทางเดินหายใจทำให้แพ้อากาศหอบหืดนี่ดีขึ้นมากเพราะว่ามันมีผลทำให้เพิ่มสมรรถภาพปอดได้ดีขึ้น
อืม อืมเพราะมันต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมครับ
ชัดเจนมาก ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่แพ้ได้เราอาจจะต้องสังเกตตัวเองแต่ไม่ใช่ห้ามเลยนะคะถ้าไม่มีอาการก็ไปต่อได้
ครับ อืมเพราะฉะนั้นการว่ายน้ำนี่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งต้องดูแลตัวเองหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะอีกอันหนึ่งที่ดีสำหรับภูมิแพ้ทางเดินหายใจคือโยคะ
อ๋อโยคะเห็นได้พี่หมอแอนในเฟซบุ๊กได้เล่นทุกวันโยคะ
พี่อะเล่น ใช่ ชอบมากติด
ชอบมากโยคะ
คือโยคะจะดีสำหรับภูมิแพ้ทางเดินหายใจเพราะว่ามันจะมีฝึก การหายใจเขาเรียก breathing exercise ฝึกการหายใจเข้าออกช้าๆก็กระตุ้นให้ทางเดินหายใจเนี่ยโล่งลดทางเดินหายใจอักเสบสมรรถภาพปอดก็ดีขึ้นโยคะเนี่ยกับไทชิไทเก๊กเนี่ย
ไทเก๊ก
ใช่ค่ะ3อันเนี้ยก็จะดีสำหรับภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ถ้าฝึกไปเรื่อยๆสมรรถภาพปอดคนไข้ก็จะดีขึ้น
อืม
จมูกก็จะโล่งขึ้นนะคะ
อืม เออเราต้องไปหัดเล่นโยคะกับพี่หมอแอนบ้างแล้วนะชั้นดาดฟ้าของคอนโดชั้นสูงนะฮะ
อืม อาจารย์ต่อต้องอย่าสอนอย่าสอน ใช่ค่ะ <laughs>
แต่ตอนนี้พี่หมอแอนครับมีเพื่อนๆเขาถามมาครับว่าอย่างเช่นคนที่ไปออกกำลังกายเนี่ยฮะอันที่เขาสงสัยคือเขาเมื่อกี้พี่หมอแอนบอกว่าต้องมีการ treat ยาบางอย่างสมมุติใช่ไหมฮะก่อนนี้อยากให้พี่หมอแอนช่วยยกตัวอย่างยาสักหน่อยได้ไหมว่าสมมุติว่าอย่างเช่นเราเป็นภูมิแพ้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เยอะๆเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปวิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
เราควรจะ treat ยาตัวไหนอย่างไรอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขามีอาการอะไรอะค่ะอาจารย์เต๋าถ้ามีอาการหอบหืด ปกติเราก็จะคนไข้ที่เป็นหอบหืดก็จะพ่นยาป้องกันหอบทุกวันอยู่แล้วนี่คือใช้ทุกวัน ไม่ว่ามีหรือไม่มีอาการแต่มันมียาชนิดหนึ่งคือยาฉุกเฉินคือยาขยายหลอดลม พวกนี้ก็ควรพกติดตัวไว้ถ้ามีอาการหอบปุ๊บก็ให้ใช้ แต่ว่าถ้าเขาแบบมีอาการหอบแล้วใช้แต่ว่าถ้าเขามีอาการหอบจากออกกำลังกายคือเจ้าตัวจะรู้อะค่ะออกกำลังกายทีไรก็จะเหนื่อยง่ายอันนี้ก็ให้พ่นยาขยายหลอดลมก่อนออกกำลังกายแล้วไปออกได้ปกติไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะ
อืม
คือบางคนชอบเข้าใจผิดว่าเป็นภูมิแพ้ออกกำลังกายไม่ได้จริงๆอะเป็นภูมิแพ้ยิ่งออกกำลังกายยิ่งดีขึ้นแต่เราก็ต้องเลือกยาที่ใช้ก่อนออกกำลังกายก็คือยาขยายหลอดลม นะคะเขาเรียกว่าเป็นมีหลายอย่างเช่นเป็น Ventolin Salbutamol อะไรเงี้ยนะคะพวกนี้ก็จะเป็นยาขยายหลอดลมซึ่งส่วนใหญ่คนไข้หอบหืดจะมีอยู่แล้วก็พ่นก่อนออกกำลังกาย15นาทีแต่ไม่จำเป็นต้องทุกคนให้ทำอย่างนี้นะคะเฉพาะคนที่ออกกำลังกายแล้วเหนื่อยง่าย
อืม
แต่คนที่ออกกำลังกายไม่เหนื่อยง่ายก็ไม่ต้อง
อ๋อ ไม่เป็นไร
ถ้าคนที่เป็นแพ้อากาศเนี่ยถ้าไปออกกำลังกายที่มีฝุ่นเยอะๆซึ่งจริงๆไม่แนะนำนะคะ ก็อาจจะต้องมีทานยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีน
อื
ดักไว้เผื่อเกิดอาการแพ้บางคนออกกำลังกายปุ๊บก็จะคัดจมูกมีน้ำมูกพวกนี้ก็ดักได้ก่อนใช้ยาต้านฮิสตามีนชนิดไม่ง่วง
ม
ตรงนี้ก็กิน 1เม็ด
อืม
ก่อนไปออกกำลังกายมันก็จะช่วยไม่ให้มีอาการกำเริบช่วงออกกำลังกายได้หรือถ้ามียาพ่นจมูกก็พ่นไปจมูกสม่ำเสมอค่ะ
อืมเพราะงั้นการออกกำลังกายก็ทำให้เรา ช่วยรักษาโรคหอบหืดได
ใช่ค่ะโรคแพ้อากาศได้ใช่ค่ะ
้ภูมิแพ้ในระดับหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยว่าเราเป็นหนักไหมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เราอาจจะต้องฝึกสังเกตแล้วก็เลือกชนิดออกกำลังกายที่เหมาะกับเราแต่ว่าตัวเองไม่ได้เน้นว่าจะต้องออกอะไรนะคะเพราะว่าสำคัญคือขอให้ออกเพราะบางทีจะยึดติดว่าต้องทำอันนี้อันนี้ถึงจะดีทำให้เราไม่ได้ออกสักทีออกอะไรก็ได้ที่ง่าย
อืม
ที่ทำได้บ่อยๆ
อืม
พวกนี้มีประโยชน์กับตัวเองทั้งนั้นนะคะสำหรับโรคภูมิแพ้ด้วย
ต้องให้มันปอดมันได้รับการขยายใช่ไหมครับร้องคาราโอเกะได้ไหมพี่หมอแอน
ใช่ค่ะ มันไม่ได้ขยับกล้ามเนื้อเลยอะนิ่งไม่ใช้พลังงานเลย <laughs>
อ๋อเหรอ เราเต้นไปไงพี่หมอแอน นะฮะแล้ววันนี้ก็นะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาโรคภูมิแพ้นะฮะแล้วก็มีการใช้ยาการออกกำลังกายซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดของหลายคนว่ารักษาไม่ได้วิ่งออกกำลังกายเดี๋ยวจะเป็นลมนะอะไรก็ว่าไปจริงๆก็ทำได้หมดทุกอย่างแต่ต้องดูแลตัวเองนะฮะคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
อยากให้พี่หมอแอนปิดท้ายนิดนึงครับเคล็ดลับในการออกกำลังกายครับว่าถ้าคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยออกกำลังกายคนมีเคล็ดลับอะไรยังไงที่พิเศษไปบ้างนะฮะ
ค่ะ จริงๆนะคะเคล็ดลับสำคัญมากคือต้องเริ่มลงมือทำ
อืมต้องทำ
และทำต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยอย่าใช้ความคิดเยอะค่ะ ทำเลยเพราะมันดีแน่ๆกับภูมิแพ้กับโรคสุขภาพโดยรวมนะคะแล้วก็สำคัญก็คือทำสม่ำเสมออาจารย์เต๋าสัปดาห์ละอย่างน้อย150นาที
ครับ
ครั้งละครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอะไรค่อยๆถี่ก็คือ1ให้ทำสม่ำเสมอแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ2ก็คือว่าอาจจะต้องช่วงที่มีฝุ่นเยอะๆอาจจะต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายภายนอกให้มาออกภายในอาคารแทนแล้วก็ถ้ามีอาการจากออกกำลังกายนะคะอย่างเช่นเหนื่อยจากออกกำลังกายก็พ่นยาขยายหลอดลมก่อนออกกำลังกายนะคะซึ่งถ้าออกไปเรื่อยๆเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นเองนะคะแล้วก็สำคัญมากช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะถ้าใครออกกำลังกายข้างนอกต้องพยายามอบอุ่นร่างกายก่อน
อื ม
อย่างเช่นเขาเรียกว่า warm up ก็คือค่อยๆออกกำลังกายช้าๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นก่อนแล้วก็ไปออกกำลังกายเต็มที่แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วอย่าหยุดทันทีแล้วก็ค่อยๆผ่อนช้าๆ warm up cool down จะสำคัญมากทำให้ป้องกันอาการหอบจากออกกำลังกายแล้วก็พยายามทำร่างกายให้อบอุ่นช่วงออกกำลังกายนะคะเพราะเดี๋ยวเราเจออากาศเย็นหนาวจัดก็กระตุ้นให้ภูมิแพ้กำเริบได้
อืมโอเควันนี้ก็คือเคล็ดลับในการออกกำลังกายจากพี่หมอแอนของเรานั่นเองนะเพราะงั้นวันนี้ใครที่ได้ฟังไปแล้วก็น่าจะมีข้อมูลในการออกกำลังกายที่
ค่ะ ค่ะ
ช่วยโรคภูมิแพ้
ค่ะอยากให้ทุกคนทำนะคะพี่ก็เป็นหนึ่งในคนไข้ภูมิแพ้แล้วดีขึ้นจากการออกกำลังกายอาจารย์เต๋า
นะฮะ ดีขึ้นจริง
อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วย ดูแลตัวเองนะคะ แล้วอาการก็จะดีขึ้นทั้งหมดนะคะทุกๆโรคค่ะ
อื ดีครับ เพราะงั้นวันนี้เราก็ได้รับความรู้จากคุณพี่หมอแอนนะครับ เรื่องการออกกำลังกายและโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็น episode ที่ 9 นะฮะ คราวนี้
ค่ะ
เดี๋ยว episode ที่ 10 ก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะฮะ ฟังเพลินๆแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูกับพวกเรานะครับ
ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์แล้วก็ Follow ด้วยนะคะ ที่เพจภูมิแพ้ก็แพ้เรานะคะ
Follow ด้วย ได้ครับเพราะงั้นวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาก
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใน episode ที่ 10 episode หน้านะครับ สวัสดีคร
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ